เขาว่าเทรนด์สุขภาพเรื่องคีโตเจนิกกำลังจะมานะครับ แต่การให้ข้อมูลเรื่องนี้ค่อนข้างยุ่งเหยิงสับสน ก็เลยจะอธิบายให้ชัดๆว่าคีโต คีโตเจนิก คีโตเจเนซิส คีโตน คีโตซิส อาหารคีโตเจนิก คีโตเจนิกไดเอท คืออะไรกันบ้าง ข้อที่ 1 คีโต คีโตเจนิก คืออะไร คำว่าคีโตก็เป็นคำย่อมาจากคำว่าคีโตเจนิกนะครับ หมายถึงการทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะขาดแคลนอาหาร เหมือนกับว่ากำลังอดใกล้ตายอยู่ ตามสามัญสำนึกเราก็จะคิดว่าเวลาเราอดเนี่ย เราก็จะหิวเหนื่อยไม่มีแรง แล้วก็จะอ่อนแรงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ในทางการแพทย์มีการค้นพบกลไกอย่างหนึ่งมานานแล้วนะครับว่าถ้าเราทำให้ร่างกายขาดแคลนอาหารไปสัก 2-3 วันนะครับ ร่างกายก็จะเข้าสู่การทำงานอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถทำให้เราหายหิว แล้วก็กลับมีกำลังวังชาพอที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับ ประมาณว่าร่างกายมันปรับตัวเพื่อกระตุ้นให้เราออกไปหาอาหารเพื่อเอาชีวิตรอดแทนที่ว่าจะอดจนค่อยๆหมดแรงแล้วก็ตายไปเฉยๆนะครับ โดยการที่จะใช้พลังงานแบบนี้มันต้องแลกมากับการใช้พลังงานจากไขมันในร่างกายอย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อรักษาสภาวะนี้ไปเรื่อยๆ เราก็เลยต้องกินไขมันเข้าไปแทนอาหารที่ให้พลังงานอย่างอื่นนะครับ เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการทำคีโตเจนิก ข้อ 2 คีโตเจเนซิส คืออะไร ถ้าจะเข้าใจคีโตนะครับ ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจก่อนว่าร่างกายของคนเรามันสร้างพลังงานยังไง แล้วก็ใช้พลังงานจากไหนนะครับ ร่างกายของคนเราจะใช้โมเลกุลชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ATP นะครับ ย่อมาจากอะเดโนซีนไตรฟอสเฟตนะครับ โดยที่ ATP มันจะได้มาจากการทำงานของร่างกาย 2 ระบบ ก็คือระบบที่ 1 ก็คือระบบที่ใช้ออกซิเจน ก็คือระบบแอโรบิกนะครับ แหล่งพลังงานของแอโรบิกก็คือไขมันกับออกซิเจนนะครับ จะถูกลำเลียงเข้าไปสันดาปในเซลล์นะครับ แล้วก็จะได้เป็น ATP ขึ้นมา ข้อที่ 2 ก็คือระบบแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ก็คือระบบอะนาโรบิก ก็คือแหล่งพลังงานของอะนาโรบิกก็คือน้ำตาลนะครับ ที่เขาว่าใช้พลังงานจากน้ำตาลมันก็คือระบบนี้แหละครับ กลไกมันก็คือว่ามันจะสลายน้ำตาลเป็น ATP โดยที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนมาทำปฏิกิริยานะครับ ที่มันจะต้องมีระบบอะนาโรบิกด้วย แทนที่จะมีแอโรบิกอย่างเดียวก็เพราะว่าหลายๆอวัยวะมันไม่สามารถจะใช้พลังงานแบบแอโรบิกได้นะครับ อย่างเช่นสมอง แล้วก็ระบบแอโรบิกอย่างเดียวมันก็สร้างพลังงานได้ไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายด้วยนะครับ เอาง่ายๆก็คือว่ามี 2 ระบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันย่อมดีกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบนั่นแหละฮะ เอาว่าสรุปง่ายๆก็คือว่าร่างกายของคนเรามันใช้พลังงานจากไขมันแล้วก็น้ำตาลนั่นแหละฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ นอกจากไขมันกับน้ำตาลแล้วยังมีแหล่งพลังงานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองด้วย ด้วยการที่ตับจะนำเอาไขมันมาเปลี่ยนเป็นโมเลกุลชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคีโตนนะครับ เราเรียกกระบวนการที่เอาไขมันมาสร้างคีโตนว่าคีโตเจเนซิสนะครับ ดังนั้นนะครับคำว่าคีโตเจนิกมันก็คือคำย่อของคีโตเจเนซิสอีกทีนั่นแหละครับ คีโตเจเนซิสเนี่ย มันต่างกับคีโตเจนิกก็คือคีโตเจเนซิสมันเป็นกระบวนการทำงานนะครับ แต่ว่าคีโตเจนิกมันก็เป็นเรียกภาพรวมๆของกลไกการทำงานของร่างกายทั้งระบบนี่แหละครับทั้ง ข้อ 3 คีโตนคืออะไร อย่างที่บอกว่าคีโตนคือแหล่งพลังงานอย่างหนึ่งเหมือนกับไขมันกับน้ำตาล แต่ว่าคีโตนน่ะมันจะมีลักษณะแบบครึ่งๆกลางๆระหว่างไขมันกับน้ำตาลก็คือว่า ข้อ 3.1 สามารถใช้ทดแทนกลูโคสได้ ในยามที่ร่างกายของเรามีน้ำตาลไม่พอใช้คีโตนมันสามารถเข้าไปให้พลังงานเซลล์ที่มันไม่สามารถใช้พลังงานจากไขมันได้นะครับ อย่างเช่นสมองที่ปกติจะใช้แต่กลูโคสอย่างเดียว แต่ถ้ากลูโคสไม่พอก็สามารถใช้คีโตนเป็นพลังงานด้วยได้นะครับ ข้อ 3.2 คีโตนสามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานของระบบแอโรบิกได้นะครับ คีโตนจะถูกร่างกายนำมาใช้เป็นพลังงานด้วยการเปลี่ยนคีโตนเป็น ATP นะครับ วิธีการก็ทำด้วยระบบแอโรบิกนั่นแหละครับ คีโตนจึงเพิ่มพลังงานของระบบแอโรบิกตอนที่ร่างกายมันขาดแคลนอาหารได้ด้วย ข้อ 4 คีโตซิสคืออะไร จริงๆแล้วนะครับ ปกติร่างกายของเราก็ผลิตคีโตนออกมาจำนวนเล็กน้อยตลอดเวลานะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นเวลาที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดลดลงนะครับ เพราะว่ากลไกควบคุมการสร้างคีโตนว่าจะทำมากทำน้อยเนี่ย มันก็คือกลไกที่ไว้รักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ แบบพวกที่ได้ยินบ่อยๆ ก็คือพวกอินซูลิน พวกไกลโคเจน ตับอ่อน กลูคากอน อะไรพวกนี้ครับ รายละเอียดมันไม่สำคัญนะครับ เอาเป็นว่า ยิ่งน้ำตาลในเลือดน้อยลงเท่าไหร่ ร่างกายก็จะผลิตคีโตนขึ้นมาทดแทนน้ำตาลมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เอาละทีนี้นะครับ สมมุติถ้าน้ำตาลในเลือดมีน้อยมากๆล่ะ แบบอดข้าวมาแล้ว 3 วัน หรือว่าในทุกๆวันน่ะ กินแป้งหรือว่าน้ำตาลแค่นิดเดียว ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะ กลไกรักษาน้ำตาลในเลือดน่ะ มันก็จะผลิตคีโตนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่ง ที่คีโตนน่ะถูกนำมาใช้เป็นพลังงานมากกว่ากลูโคส ไอ้จุดนี้แหละครับ มันคือสภาวะหนึ่งของร่างกายที่เรียกว่าสภาวะคีโตซิส นั่นก็คือสภาวะที่ร่างกายใช้คีโตนทดแทนกลูโคสนั่นเองนะครับ เมื่อร่างกายเข้าสู่สภาวะคีโตซิสแล้วครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าจะทำให้น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าไขมันถูกใช้อย่างรวดเร็ว แล้วก็หิวน้อยลง มีความกระปรี้กระเปร่า คนที่มีปัญหาเรื่องอ้วน เบาหวาน แล้วก็โรคอะไรต่างๆนานา ก็จะมีสุขภาพดีขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้มีคนบางกลุ่มเชื่อว่าสภาวะคีโตซิสนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้คนเรามีสุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาว 5. Ketogenic diet อาหารคีโตเจนิกคืออะไร ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสภาวะคีโตซิสเนี่ยมันดีกับสุขภาพใช่ไหม แล้วก็สมมุติว่าเอาตกลงละว่าจะทำคีโตบ้างละเพื่อจะได้เข้าสู่สภาวะคีโตซิสเนี่ยเราจะทำยังไง เราสามารถทำมันได้ด้วยการทำ ketogenic diet นะครับ ก็คือกินอาหารคีโตเจนิกนั่นเอง รายละเอียดของอาหารคีโตก็ประมาณว่า 5.1 นะครับ ต้องมีอาหารกลุ่มแป้งแล้วก็น้ำตาลน้อยมากๆนะครับ มันยังเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องกินนะครับ แต่กินในปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เพื่อจะได้กระตุ้นในการสร้างคีโตน 5.2 เนื่องจากเราไม่ได้คิดจะอดอาหารให้มันตายนะครับ ดังนั้นเราต้องการพลังงานหรือว่าแคลอรี่จากอาหารเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่เราจะกินอาหารที่ให้พลังงานในรูปแบบของไขมันแทนนะครับ เพราะว่าไขมันมันคือสารตั้งต้นในการสร้างคีโตน เราจึงต้องกินไขมันเพื่อให้ร่างกายนำไปสร้างคีโตนนะครับ ไขมันในที่นี้เนี่ยก็ต้องเลือกนะครับ เลือกที่เป็นไขมันจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ส่วนพวกอาหารกลุ่มโปรตีนผักอะไรพวกนี้ก็กินตามปกตินะครับ แค่พิจารณาว่ามันมีแป้งมีน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนนะครับ วิธีการทำ ketogenic diet ก็คือ ก็กินอาหารคีโตไปเรื่อยๆครับ เมื่อร่างกายมันขาดน้ำตาลวันละนิดวันละหน่อย พอหลายๆวันน่ะ ร่างกายมันก็จะเข้าสู่สภาวะคีโตซิสในที่สุดครับ